สวัสดีครับ มาเจออาร์ตครับในช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ ก่อนเราจะรับชมคลิปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ และกดกระดิ่งให้กับช่องเราเนี่ยครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของเรานะครับ วันนี้ที่เรานั่งอยู่ครับเป็นวันที่ 15 มกราคม ปี 2564 ครับ เป็นวันที่เราตื่นเต้นมากเพราะเราตื่นมาเนี่ยเราเข้าใจว่าเดี๋ยววันนี้เราจะได้เงินคืนค่าตั๋วเครื่องบินครับ เพราะเดือนที่แล้วเนี่ยเรามีการเดินทางเนาะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราได้รับข้อความครับที่ทำให้เราฟังแล้วแบบ ค่อนข้างจะแซดเลยครับ ก็คือ เขาเขียนว่า ไม่พบ Booking ID ของเที่ยวบินที่ท่านได้กรอกโปรดกรอกข้อมูลใหม่ตามนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็มีการเช็คไปที่สายการบินเนาะก็คือเราบินกับการบินไทยนะครับ เราก็ไปเช็คเลยว่าเราคีย์ Booking Number ผิดหรือเปล่า เนื่องจาก Booking Number ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ อ่ะเพื่อนๆเห็น Booking เราแล้วเนาะ มันจะมีหลักที่2อะครับ มันขึ้นว่าตัว O หรือตัว0เนาะเราก็คิดว่าเอ้ยเราต้องคีย์ไม่คีย์เป็น O ใหญ่ก็คีย์เป็น0และเราคงผิดที่ตัวเลขนี้ ในทางกลับกันครับ ผมก็ติดต่อไปทาง ญาติน้องนะคนที่รู้จักครับ ก็ให้เขาช่วยโทรไปเช็คกับ กรุงไทยนะว่า สิ่งที่เขาคีย์ผิดเนี่ย ผิดที่ Booking Number หรือเปล่า แต่กรุงไทยตอบมาว่า สิ่งที่เขาผิดคืออะไรครับ มันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรผิดเลยครับ ก็คือว่าชื่อที่เราคีย์ในตั๋วเครื่องบินนะครับ สมมุติชื่อเดวิด เติม S แต่ชื่อบัตรประชาชนครับ ชื่อเดวิดไม่มี S โอ้โห เราก่ายหน้าผากเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่า ผมก็เลยติดต่อไปที่กรุงไทยด้วยตัวเองเนาะเพื่อโทรไปถามปัญหานี้นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือว่า กรุงไทยเขาบอกว่าการที่ขึ้นข้อความว่าไม่พบ Booking ID ของท่านเนี่ย สิ่งที่เราจะทำได้มี 2 วิธีก็คือว่าคีย์ข้อมูล Booking ไปใหม่ แต่ถ้าเราโทรไปแล้วเนี่ยกรุงไทยมีการบอกว่าข้อมูลที่เราคีย์เนี้ยชื่อเราและนามสกุลนะครับสะกดไม่ถูกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือกรุงไทยจะไม่มีการคืนเงินค่าตั๋วเครื่องบินครับสิ่งที่เราคีย์ไปเท่ากับ0โอ้โหโคตรเฟลเลยอะเพราะเราตั้งใจว่าเราอยากได้เงินก้อนนี้คืนเนาะ ก็นั่งแบบคิดทั้งวันว่าจะทำยังไงดีครับและอยู่ดีเราก็คิดออกว่า เคสเนี้ยเราจองไปกลับคนละ Booking ขาไปเราบินเวียดเจ็ตขากลับเรากลับการบินไทยเนาะจริงๆแล้วคอนเซปต์เราควรจะเลือกตั๋วข้างที่แพงกว่าเพื่อมาขอคืนใช่ไหมครับ แต่ในเมื่อตั๋วข้างที่แพงกว่ามันติดปัญหาว่าเรากรอกชื่อที่มันไม่ตรงกับตั๋วเดินทางเราก็กลับลำครับไปเอาตั๋วฝั่งเวียดเจ็ตซึ่งเราซื้อตั๋วในราคาถูกมากแหละ เพื่อมาขอเงินคืนครับ ซึ่งผมก็คิดว่ามันได้แน่นอน เพราะว่าชื่อมันตรงกับตั๋วเครื่องบิน เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการขอเงินคืนให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ รับชมเลยครับ มาครับ เราจะมาสอนวิธีครับ อีกครั้งหนึ่งเนาะ ใครอยากจะยื่นขอเงินคืนค่าตั๋วเครื่องบินครับ หลังจากไปเที่ยวมาแล้วนะครับ ดูตามเราได้เลยเนาะ เข้ามาที่เราเที่ยวด้วยกันครับ ตามนี้เลยเนาะ เสร็จปุ๊บให้ทุกคนเลื่อนไปครับ จะเจอสีแดงๆครับ อยู่ทางด้านล่างๆเลยนะครับ จะเขียนว่าลงทะเบียนขอรับเงินคืนสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินครับ สีแดงเนาะ คลิกเข้าไปครับ เสร็จปุ๊บ เลือกหัวข้อว่าสีแดงๆครับ ลงทะเบียนรับคืนค่าตั๋วเครื่องบินครับ เราจะต้องเข้ามาในหน้าตาที่เป็นล็อกอินนะครับ พอล็อกอินเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราจะต้องกรอกครับ ก็คือหมายเลขโทรศัพท์ และบัตรประชาชน 13 หลักครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราใส่ OTP ไปแล้วนะครับ พอใส่ OTP ไปปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราจะต้องมีการเลือกโรงแรมใหม่ครับ ก็คือประสานสุขเนาะที่เราคีย์ข้อมูลผิด เราก็เลือกประสานสุขครับ เสร็จปุ๊บเขาจะมีให้คีย์ว่าสายการบินกับ Booking Number เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตคีย์ก่อน เราบินกับเวียดเจ็ตนะครับ Booking Number เดี๋ยวขอดูก่อนเนาะครับ คนชอบถาม Booking Number คืออะไร คือตรงนี้เนาะ เห็นไหม Booking Number จำไว้เลยนะครับ ก็คือภาษาอังกฤษผสมตัวเลข 6 หลัก แต่ผมเห็นบางครั้งสายการบินบางสายการบินก็เป็นภาษาอังกฤษ 6 หลักนะ อันนี้ก็แล้วแต่เลย เสร็จปุ๊บ เท่ากับเราคีย์แล้วเนาะ ส่งข้อมูลใหม่ครับ ยืนยัน จะมีคำว่ายืนยันเนาะ กดยืนยันครับ แล้วกดคำว่านำส่งครับ แล้วจะขึ้น status นี้ครับ เพื่อนๆมักจะมีคำถามว่า ถ้าในกรณีที่เราขอเงินคืน เพื่อนๆมักจะชอบถามในเว็บนะ ผมไปอ่านตามกระทู้ต่างๆเนี่ย ถ้าเราไปเที่ยววันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ของเดือนนั้น เราต้องยื่นภายในวันที่ 20 แล้วเราจะได้เงินคืนภายในวันที่ 30 ของเดือนนั้น แต่ถ้าในกรณีคุณไปเที่ยววันที่ 16 ถึงวันที่ 30 นะครับ คุณจะต้องยื่นเรื่องภายในวันที่ 5 เดือนถัดไป และเงินจะเข้าวันที่ 15 นะครับ ดังนั้นเนี่ย วันนี้เราไม่อยากให้เพื่อนๆผิดพลาดเลยเนาะ สิ่งที่เราผิดพลาดง่ายๆ ก็คือว่าเราคีย์ชื่อตั๋วเครื่องบินที่เป็นภาษาอังกฤษกับในบัตรประชาชนไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นจุดง่ายที่สุดที่เราไม่ควรพลาดเลย แต่ถ้าใครพลาดเรื่องนี้ก็คือคุณไม่ได้เงินคืนเลย แต่เรากลับลำถูกครับ เนื่องจากเรามี Booking คนละ Booking เนาะ เราก็เลยสามารถเอาตรงนี้มาขอเงินคืนครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันที่ 30 มกราครับ เคสนี้เราต้องได้เงินคืนแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ให้กับช่อง Artarai เที่ยวไงไปบ่อยครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับ